สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมมาซื้อ Evo สาม นะครับ เข้าใหม่ สวยๆเลย Restore โคตรหล่อนะครับผม ใครมีแบบนี้นะครับ จอดไว้ไม่ได้ขับนะครับผม ต้องการอัพรุ่นนะครับ หาเงินหมุนธุรกิจโทรหาผมได้ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า นะครับ ผมรับซื้อครับผม แต่ขอเป็นรถนะครับที่เสียภาษีถูกต้องแล้วนะครับ เสียสพมแล้ว จดขับสีแล้วเท่านั้นนะครับ อ่า เน้นรถถูกต้องเท่านั้นนะครับผม รถที่ยังไม่ได้เสียก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ถ้าเสียแล้วก็โอ้โหมาเลยครับผม รับซื้อหมดครับผม โคตรหล่อนะครับ ใครหาอยู่บอกเลย จบแน่นอนครับ เนียนๆ นี่นะครับ เนียนเลยนะครับ เจ้าของดูแลดีครับ เจ้าของดูแลดีมากครับ โอ้โห หรือว่าใครหาอยู่นะครับ ต้องการอยากได้ Evo Restore สวยๆนะ Evo สาม นะครับ โอ้โห เก้าสิบ Level ครับผม โทรหาผมได้ครับ จบแน่นอนครับผมคันนี้ บอกเลย เนียนกริบนะครับ น้องเจ้าของดูแลดีมากครับ เสียสพมแล้ว จดขับสีแล้วเรียบร้อยนะครับ ขี่สบายใจเลยนะครับ ภายนงภายในเนียนกริบเลยครับ สวยๆเลย Restore มาใหม่นะครับ เนียนๆเลย ยันนงยันน็อตนะครับ โอ้โห โคตรสวยเลย ใครหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ใครมาซื้อวันนี้ให้ป้ายไปด้วยเลยนะครับ พร้อมป้าย พร้อมป้ายเอา ให้เลย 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 โทรหาผมได้นะครับผม ใครอยากได้ หรือว่าใครอยากขาย โอเค ฝากด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ